สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เพื่อนๆสายยกทุกคนครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับการให้สัญญาณเครน ด้วยมืออีกเหมือนเดิมครับ มันมี2 choice เนาะก็คือ ให้สัญญาณเครนด้วยมือกับให้สัญญาณเครนด้วยวอ คลิปนี้ก็ มาคุยกันสนุกสนานนะครับ หลายคนก็ มีคอมเมนต์ในคลิป ที่ผมลงไปเนาะก็มี หลากหลายความคิดเห็นเนาะผมก็ เขาเรียกว่าเคารพในการคอมเมนต์เนาะว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ก็พยายามอธิบาย ว่าในกรณี ในเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นลักษณะยังไงอ๋อแล้วก็ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าหนึ่ง การให้สัญญาณรถเครน ตั้งแต่ดั้งเดิมมา ตั้งแต่หัดขับเครนใหม่ๆเนาะก็พูดถึงตั้งแต่หัดขับเครนใหม่ๆแล้ว ใครเคยเห็นไหมสัญญาณแบบนี้ สัญญาณแบบนี้เขาทำอะไรครับ เนี่ยครับไอ้อย่างเงี้ย เขาทำอะไรครับ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือการตั้งบูมเลียเนาะที่คนขับเครนเข้าใจก็คือตั้งบูมเลีย มันก็อาจจะผิดแปลกจาก ไอ้ ระดับของสากลที่เขาใช้กันอยู่เนาะแต่ การใช้แบบนี้ แบบนี้ กับแบบนี้ ถามว่าผิดแปลกไหม ก็ต่างกันนิดเดียวครับต่างกันนิดเดียว ความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนขับ เขารับสัญญาณมาแล้ว เขาทำให้คุณได้ไหมเท่านั้นเอง ถ้าคุณให้ไปในลักษณะอย่างนี้ ก็คือให้ตั้งบูมเลียไปนั่นแหละ ถ้าเขาทำให้คุณได้แปลว่าคนขับ เขารับสัญญาณจากคุณได้โอเค แต่ถ้าคุณให้ไปแล้ว เขาก็ยังตั้งบูมแต่ไม่เลียแปลว่าเขาไม่เข้าใจ อันนี้คือคนขับ อาจจะเป็นคนขับรุ่นใหม่ๆเนาะคนใหม่ๆถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ที่เขาอบรมเรียนมาเนาะมันจะเป็นลักษณะตั้งบูม นอนบูมเลีย ตั้งบูมเลีย ลักษณะนี้ อันนี้จะต้องยืดแขนให้สุดหรือตั้งฉากแขนตั้งฉากอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือสวิงเราจะใช้เป็น5นิ้ว หรือ1นิ้ว ไม่ผิดนะครับใช้เป็น5นิ้วก็ได้1นิ้วก็ได้2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วก็ได้แต่อยากจะให้ ดีที่สุดก็คือถ้ามันมองไม่ค่อยชัดหรือมันอยู่ไกลๆ ใช้ทั้ง5นิ้วเลยครับโบก ขึ้นก็เหมือนกัน ทำอย่างนี้เลยครับเนี่ย ทำ5นิ้วเนี่ย ให้ประชิดกันแล้วก็ อย่างเงี้ย คือคนขับเขาจะมองเห็นนะครับ อาจจะอยู่ไกลประมาณสัก20 เมตร อาจไปเกิน30 เมตรประมาณนี้ก็ยังพอมองเห็นนะครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเราใช้นิ้วเดียวเนี่ยก็พอเห็นอยู่นะครับ อยู่ใกล้ๆ แต่ถ้าอยู่ไกลๆหรือทำงานกลางคืน มันมีหมดแหละครับทุกที่มันมีทำงานกลางคืนกลางวัน บางครั้งบางที อุปกรณ์ในใช้การสื่อสารเนี่ยอย่างเช่นสมมุติที่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าใช้วอเถอะครับมันง่ายมันสะดวกใช่ครับมันง่ายมันสะดวกวิธีบอกวิธีอะไรมันก็คือตามเราพูดเลย เราบอกพี่สวิงซ้ายหน่อยก็คือลักษณะคนที่จะบอกรถสวิงซ้ายเนี่ยต้องหันหลังให้รถนะครับ ต้องหันหลังให้รถเครนเวลาบอกงานสวิงซ้ายเขาก็จะตามไปตามซ้ายมันแบบคุณไม่ใช่หันหน้าให้รถเครนแล้วก็บอกว่าเอาพี่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยของเขาก็คือขวาของคุณนั่นนะครับอันนี้คือวิธีการบอก รถเครนเนาะ ประมาณคร่าวๆแต่การที่เราให้สัญญาณด้วยมือน่ะ ยังไงเสีย ถ้าทุกคนให้เป็นการทำงานกับรถเครนมันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าหลายที่เลย งานรถเครนจะเป็นงานรถเครนขนาดเล็กก็คือ25 ตันหรือ16 ตัน งานเล็กๆงานเทปูนงานยกของเล็กๆน้อยๆประกอบโครงสร้างเล็กๆน้อยๆก็จะใช้เป็นรถเครนขนาดเล็ก การที่จะใช้วอหรืออุปกรณ์สื่อสาร อย่างเช่นวิทยุสื่อสารเนาะก็อาจจะไม่มีมันก็ต้องใช้มือนี่แหละครับมาช่วย เพราะว่าการทำงานอยู่ที่ใกล้ๆเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้วอ เพื่อเพิ่มภาระเขาเรียกว่าเพิ่มภาระการใช้จ่ายของหน้างานบางทีเขาไปรับงานจ็อบเล็กๆเนี่ย รับไม่กี่บาทอะ ค่าเช่าเครนก็อาจจะหน้างานเช่ามาให้ ทีมงานที่เขาทำเขาไม่มีอุปกรณ์อย่างสมมุติว่าพวกวออย่างเงี้ยประมาณเนี้ย หรือวอที่เขามีอาจจะไม่พอใช้ ก็เป็นเขาเรียกว่า ก็มีสัญญาณมือนี่แหละครับมาช่วยให้เขาทำงานให้จบสิ้นได้เนาะ มันก็หลากหลายความคิดนะครับทุกคนถ้าสมมุติในกรณีที่ว่าทำงานอยู่สูงๆเกี่ยวกับไอ้ เครนรถเครนคันใหญ่เนาะเครนคันใหญ่ อย่างเช่นพวก ที่เป็น track line พวกงานสูงๆ ประมาณสูงแบบนู่นอ่ะ30-40 เมตรขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยอันนี้สมควรอย่างยิ่งครับสมควรเป็นใช้วอเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าหนึ่งการสื่อสารที่ มีความไกลและมองไม่เห็นเนี่ย อันตรายมากนะครับทุกคน แต่ถ้ามันอยู่กับพื้นสามารถที่จะมองเห็น แต่ผมเน้นว่าระยะประมาณสัก 20 เมตรเนี่ยก็ยังพอมองเห็นนะครับในช่วงกลางวัน แต่ถ้ากลางคืนนี่หมดสิทธิ์แน่นอนเนาะ กลางวันเนี่ยประมาณสัก 20 เมตรเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำงานเกี่ยวกับการขับรถเครนเนี่ย ถ้าสายตายังไม่ เขาเรียกว่าไม่นั่นจริง ๆ ก็ยังพอมองเห็นได้นะครับ แต่ถ้า เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เขา เขาเรียกว่าสูงอายุเนาะประมาณสัก 40-50 ปีขึ้นไป หรือเกือบ 60 ปีเนี่ย สายตาก็อาจจะ มองไกลๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ก็เข้าใจครับ แต่ถ้ามีวิทยุสื่อสารมาช่วยเขาได้เขาก็ทำงานให้ได้ครับ งานพวกนี้ แต่ก็อย่างว่านะครับ การให้สัญญาณด้วยมือ ถือว่าเป็นมาตรฐานครับทุกคน เอาครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปว่าผมจะมีอะไรมาพูดคุยอีก ยังไงก็คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันได้ครับ เสนอแนะ แนะนำ ครับผมทุกอย่างไม่มีผิดมีถูก ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องแลกเปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่าต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อันไหนดี อันไหนไม่ดี ช่วยกันครับ